สวัสดีครับมาพบกับเข้าพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นวัน สุดสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับในสภาพอากาศในพื้นที่ของภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับมาดูข้อมูลกัน ข้อมูลตอนแรกแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับถึงตรวจมาตอนตีหนึ่งเมื่อคืนนี้นะครับจะเห็นลักษณะกล้องตัว L นะครับ มีลักษณะวงสองวงบริเวณแถวด้านตอนตกของประเทศไทยหรือว่าแถวอ่าวเบงกอลนะครับทางชายฝั่งของประเทศอินเดียนะครับแล้วก็อีกกลุ่มอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านด้านตะวันออกของประเทศเวียดนามนะครับหรือว่าทะเลจีนใต้ตอนบนซึ่งสองตัวนี้นะครับเป็นลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำที่แนวโน้มจะ ดึงลองมรสุมนะครับหรือว่าลองความกดอากาศต่ำจะขยับลงมาในพื้นที่ของภาคเหนือภาคอีสานของเราในช่วงวันพรุ่งนี้แล้วก็มาลื่นมาลื่นนี้นะครับมันจะส่งผลให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมทางทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยจะมีกำลังแรงกำลังแรงขึ้นมาในช่วงสองสามวันที่จะถึงนี้นะครับ เอามาดูภาพถ่ายดาวเทียมนะครับอ่าหนึ่งตรวจมาตอนเก้าโมงครึ่งนะครับเก้าโมงยี่สิบนะครับตัวที่ก็จะเห็นหลักจากของประเทศไทยตอนบนนะครับค่อนข้างจะโล่งอยู่นะครับแล้วก็ทางภาคใต้ตอนบนด้วยนะครับแล้วก็มีภาคใต้ตอนล่างนะครับจะมีเมฆมากอยู่ในช่วงเช้านี้นะครับแล้วก็จะเป็นเมฆฝนหรือไม่นะครับมาดูข้อมูลการตรวจการโดยเรดาร์นะครับของสุราษฎร์ธานีเห็นว่าทางตอนบนเมฆค่อนข้างจะน้อยโอกาสมีฝนก็น้อยน้อยเช่นกันนะครับเป็นแต่มีอยู่บ้างนะครับพื้นที่ชายฝั่งของจังหวัดระนองแล้วก็คาดว่าจะอ่อนกำลังลงไปอีกนะครับแล้วก็ฝนส่วนใหญ่นะครับอยู่ทางด้านชายฝั่งตอนล่างนะครับทางฝั่งอันดามันตอนล่างไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งพังงานะครับกระบี่ตรังนะครับก็เป็นลักษณะของกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงฝนฝนอ่อนนะครับฝนอ่อนถึงปานกลางนะครับส่วนทางฝั่งอ่าวไทยนะครับก็กลุ่มนั้นก็อยู่ด้านหน้าของเกาะสมุยนะครับก็จะเคลื่อนตัวไปทางด้านตะวันออกก็คาดว่าจะไม่เข้าฝั่งนะครับกลุ่มที่จะมีแนวโน้มจะเข้าฝั่งใดในพื้นที่ของ จังหวัดกระบี่จังหวัดตรังในช่วงต่อไปนะครับก็คือกลุ่มนี้นะครับกลุ่มทางด้าน ชายฝั่งของจังหวัดพังงาและกระบี่นะครับ มาดูเรดาร์ของสทิงพระนะครับว่ามีกลุ่มฝนอยู่ทางชายฝั่งของจังหวัดกระบี่และก็พังงานะครับถึงเราตรวจกล้องไอเรดาร์ สุราษฎร์ธานีและพบแล้วก็มีกลุ่มนะครับทางตอนล่างนะครับแถวทางชายฝั่งของสตูลนะครับกลุ่มกลุ่มนี้ก็จะเคลื่อนตัวเข้าฝั่งเหมือนกันนะครับครับก็คาดว่าในช่วงชั่วโมงสองชั่วโมงถัดไปก็แถวชายฝั่งสตูลนะครับอำเภอควนโดนนะครับหรือว่าอำเภอทางตอนล่างๆนะครับของสตูลแล้วก็พื้นที่ของ ได้เอาไทยด้านหน้านะครับด้านหน้าของปัตตานีแล้วก็นราธิวาสนะครับซึ่งเมื่อเช้านี้นะครับกลุ่มนี้ก็ อยู่ทางชายฝั่งของจังหวัดสงขลาที่อำเภอเมืองนี้เองนะครับเป็นฝนกำลังอ่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ไปเคลื่อนตัวไปทางตะวันออกแล้วก็สไลด์ตัวไปนะครับสำหรับพื้นที่ของภาคใต้ตอนล่างในวันนี้นะครับก็ในช่วงเช้าก็ฝนคงอยู่ประมาณนี้นะครับช่วงบ่ายๆก็มีโอกาสที่จะฝนก่อตัวเองในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของจังหวัดนครนะครับจังหวัดพัทลุงแล้วก็จังหวัดสงขลา โดยเฉพาะทางสีแนวเขานะครับแนวเขาเขาบรรทัดนะครับว่าโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงบ่ายนะครับ มาดูการรายงานอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้นะครับวัดได้ สามสิบหกจุดศูนย์ องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีอำเภอพุนพินนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ ยี่สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับที่ ตำบลหนองกลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สำหรับการรายงานปริมาณน้ำฝนยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับในวันนี้ก็เห็นทางพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับเพชรบุรีประจวบชุมพรเนี่ยฝนค่อนข้างจะน้อยนะครับไม่มีรายงานฝนตกเข้ามาเลยนะครับแล้วก็จะมีฝนตกอยู่ส่วนใหญ่จะเป็น พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมาถึงนราธิวาสเป็นหลักจากของฝนปานกลางนะครับฝนปานกลางถึงฝน กระจายถึงฝนหนักได้ในในบางพื้นที่นะครับโดยวัดปริมาณฝนมากที่สุดได้ ห้าสิบเก้าจุดห้า มิลลิเมตรนะครับที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศในวันนี้นะครับก็พื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับฝนก็จะน้อยกว่าทางตอนล่างนะครับโดยตอนบนนั้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับส่วนทางตอนล่างก็มีประมาณสัก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ของยะลาและก็นราธิวาสนะครับเราก็จะเน้นฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ของยะลาและก็นราธิวาสเนี่ยโอกาสที่จะมีฝนหนักได้นะครับมันเมื่อวานและก็เมื่อวานซืนนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ชาว เกษตรกรเองนะครับต้องเฝ้าระวังนิดนึงในช่วงบ่ายๆถึงค่ำนะครับอาจจะมีฝนเพิ่มเข้ามามากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงสองสามวันที่จะถึงนี้เนื่องจากว่ามรสุมจะแรงนะครับเพราะฉะนั้น ตัวการสำคัญก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยตอนนี้ก็ยังมีกำลัง ปานกลางอยู่นะครับแล้วก็คาดว่าในช่วงสองสามวันที่จะถึงเนี่ย มรสุมจะแรงขึ้นฝนในพื้นที่ของภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็คือลมนะครับตอนนี้ก็เป็นคือลมทางตอนบนนะครับคือลมอ่าวไทยตอนบนก็คือลมจะแรงกว่าทางตอนล่างนะครับโดยตอนบนนี่คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรได้นะครับตั้งแต่จากวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปถึงเพชรบุรีนะครับแล้วก็ส่วนใจฝั่งอ่าวไทยด้านนครศรีธรรมราชลงมาถึงนราธิวาสคือลมอาจจะแรงหน่อยว่านะครับความเร็วลมก็ประมาณ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทะเลก็จะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะครับในส่วนที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าหนึ่งเมตรได้เช่นกันนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศเจ็ดวันข้างหน้านะครับในวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบห้าสิงหาคมนี้นะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะครับเป็นเพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์ธานีเนี่ยฝนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่วันนี้นั้นฝนอาจจะยังน้อยนะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับฝนก็จะเพิ่มขึ้นมาเนื่องจากว่ามรสุมจะแรงขึ้นนะครับประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ นะครับในส่วนตอนล่างนะครับส่วนตอนล่างก็อยู่ประมาณนี้เช่นกันนะครับประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับพี่น้องชาวเกษตรกรเองนะครับช่วงนี้ก็ต้อง ระวังฟ้าฝนกันกันสักนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าอาจจะมีผลต่อในเรื่องการประกอบอาชีพของท่านได้นะครับโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายในช่วงวันเย็นๆนะครับช่วงบ่ายๆนะครับต้องเช็คสภาพอากาศกันต่อเนื่องสักนิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่เราในวันพรุ่งนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน